เบิ่งครับพี่น้อง มันคัน มันคัน มันมักให้เกาคางเบิ่ง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันคันนะครับ นั่นแหละ มันเกา มันคันนะครับ เห็นบ่ เกาเอง ใส่ไม้ ใส่ไม้เป็นหม่องเกาคางเจ้าของ อันนี้ก็เป็นถ่านไฟนะครับ คันบ่ลูก คันบ่ หนูคันบ่ คันติ มานี่ มาพ่อเกาให้มาเร็ว หันมาพี้เร็ว หันมา สิเกาคางให้เร็ว มา มา สิเกาคางให้ นะครับ มันคันแข้วเจ้าของ มา สิเกาคางให้ มาเร็ว มานี่ หันมานี่ มา เกาคางให้ มา เออ เกาคางให้ นี่นะครับ มันมักให้เกาคางให้ เพราะว่ามันคันนะครับ มันน่าจะหยังกัดมันบ่ คันติลูก หือ หนูคันบ่ หนูคันติ เกาคางให้ นี่ครับ เกาคางให้มัน คือจั่งมันมีผื่นน่ะเนาะ เหมือนมีอะไรกัดมันนะครับ เหมือนมีหยังกัดมันนี่นะ เบิ่ง โตหยังกัดลูก โตหยังกัดโต บ่มีนะ แต่ว่าหนังมันบ่เรียบนะครับ คือจั่งมันมีผื่นมีหยังนะครับ หือ เป็นหยังคันติ บักเห็บติ บักเห็บติลิซ่า หือ บักเห็บบ่น่าสิขึ้นนะ สิเป็นแมงกัด แมงกัดบ่ลูก หือ แมงกัดหนูติ เนี่ย เนี่ย อีหยังเนี่ย คือเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดจั่งซี้ อีหยังเนี่ย หือ เบิ่ง เป็นหยังเนี่ย เบิ่งหั่นนี่ หยังกัด อิหยังกัด หึ บ่มีเด้ล่ะ คือเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด นี่แหม แกะออกอยู่นี่แหม อิหยังกัดโต เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่ เบิ่งกันนะ ลุกขึ้นดีๆ กันนะ เบิ่งคางกันนะ เนี่ย เนี่ย เกล็ดหนึ่งเนี่ย บ่ฮู้ว่าโตหยังนะครับ คล้ายๆ ตุ่ม มันคันตุ่ม เนี่ยครับ มันเป็นตุ่มนะครับ มันคันตุ่ม คำแพงมานี่เร็ว คำแพง มันคันตุ่ม แล้วมันก็หลับพร้อม ก็นอนหลับพร้อม เนี่ยครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง มันนอนหลับ เบิ่ง ให้เบิ่งดีๆ เด้อ มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว คำแพง มานี่เร็ว คำแพง มานี่ คันบ่ คันคักติ มันตัวหยังกัด มันก็ออกแล้วเด้ เหลือสองอันนี้ทันได้ออก อิหยังบ่แม่นมันตุ่มมันเนี่ย เจ็บบ่ อยู่ใดก็บ่เจ็บติ เจ็บบ่ แสดงว่าคันคัก แสดงว่าคันคัก เบิ่งตามันครับพี่น้อง ขนตามันงามงาม ถืกไฟไหม้เบิด หยองคัก เออ สิเกาให้ดอกนี่ สิเกาให้ดอก เกาให้อยู่ สิเกาให้อยู่นี่ เกาให้อยู่ เกาให้อยู่นี่ มันอิหยัง นี่ครับ เป็นคล้ายๆ หนังมันออกนี่ครับ คือจั่งสะเก็ดมันนะครับ คล้ายๆ แบบว่ามันเป็น ถืกตัวหยังกัดแล้วมันเป็นสะเก็ด ถืกแมงหมู่นี่แหละครับ เอา หลับดีคัก หลับดีคัก เอา พอแล้ว เอาไหม เกาเจ้าของเบิ่ง เกาเจ้าของเร็ว เกาเจ้าของเบิ่ง เออ เกาเบิ่ง หั่นล่ะ เออ เกาเบิ่ง เออ เกาเจ้าของหั่นล่ะ เกาเจ้าของ นี่นะครับ งัวมันคันนะครับ เกาเจ้าของ เกาเจ้าของก็เป็นเนาะลูก มันบ่ได้ผอมเด้ครับ มันอ้วนอยู่ตัวนี้ แค่ว่าถ่ายรูปตอนมันขานั่นซื่อเนาะ ลิซ่าเนาะ เบิ่งนมก็ได้ เบิ่งนมก็ได้ เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนมมัน จับนมมันได้พร้อมนี่ครับ มันนอนอยู่ เอา ไป มันรู้จักความ เกาเจ้าของเบิ่ง เออ มานี่ มานี่ มาเกาให้อีก มานี่ คันบ่คันก็ติ มาเบิ่ง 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 เกาให้อีกมา หันมาพี้ หันมาพี้เร็ว หันมาพี้ พ่อเกาให้ มานี่ หันมานี่ เออ หันมา หันมา มา หันมานี่ หันมาสิเกาให้ ลิซ่า หันมาเร็ว มานี่ หันมา มันอุ่นนะครับ มันบ่อันนี้ มาเบิ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จับได้คือกันนะ แต่ว่าก็สิหวนๆ จักหน่อย ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จับได้คือกัน ตัวนี้ก็สิหวนๆ จักหน่อย แต่ว่ามันก็จับได้อยู่ นี่นะครับ หลับตา หลับตา หลับตาไว้ เออ นี่มันงาม ตัวนี้งามอยู่ หลับตา หลับตา ตาไว้ หลับตาไว้ อย่าลุก อย่าลุก ลุก มันเคี้ยวเอี้ยงนะครับ มันกินหญ้า มันเคี้ยวเอี้ยง นี่ มันเคี้ยวเอี้ยง นี่มันเคี้ยวเอี้ยงสิ มันเคี้ยวเอี้ยงของมัน มันกินเสร็จแล้ว มันก็เคี้ยวเอี้ยง กินหญ้าเก็บไว้ยามมื้อเช้า มันก็มาเคี้ยวเอี้ยงของมัน เอาหญ้าเก่าออกมากินนะครับ กล้าม เบิ่งกล้ามปากมันติล่ะ มันหย่ำ กล้ามปากมันหย่ำเด้อ นี่มันหย่ำ เอา หย่ำต่อ เห็นบ่ครับ มันเคี้ยวเอี้ยง มันกินอาหารไปปุ๊บ เก็บไว้กระเพาะ พอมันหิวปุ๊บ มันก็เอาจากกระเพาะอื่นมากินใหม่ นั่นนะ ครับ มา เอาแล้ว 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 ขี้เซาแล้ว มานี่ มานี่ อ๋อ บ่เอาติ บ่เฮ็ดติ มา มา มาใหม่ มาใหม่ เออ มาใหม่ เอา เฮ็ดท่าอีหยังเพิ่น เพิ่นเฮ็ดท่าอีหยัง เฮ็ดท่านอนตัวเนี่ย บ่ย้านฮอดไฟ เบิ่งครับ มันเฮ็ดท่านอนมันครับ มันบ่ย้านฮอดไฟ ท่านอนประจำตัวมัน ถ้าแม่นมี เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ บ่ครับ เห็นบ่ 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 เนี่ย นี่ท่านอนมันอีกแล้ว มันรู้จักเรื่อง หลับเบิ่งดู หลับเบิ่ง หลับเบิ่ง หลับได้บ่ หลับได้บ่ หลับปุ๊บ สั่งให้หลับ หลับอีหลี หลับแหม หลับตาแหม เคยเฮ็ดบ่ เคยหลับตา ตะกี้คือเฮ็ดได้ หลับตา หลับตา มา เอา ไป หนู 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 เป็นไร เป็นไร หนูฟื้นดิ ฟื้นดิ หนูเตอร์ไปเร็ว เร็ว อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่พุ้น แม่มันหวงไปบ่ได้นะครับ มีแค่เท่านี้นะครับ แม่มันหวง มาหยอกมัน ผมสิมาหยอกมันยามมื้อเช้านะครับ มาเล่นกับมันยามมื้อเช้า แลงก็ให้มันกินหญ้า คือแน่นดีแท้ลิซ่า ฮะ หนูคือแน่นดีแท้ ไป โอ้น่ะ เงียกๆ เลย เออ จั่งซี้ล่ะ บอกให้ลืม ค่อยลืม หลับจั่งซี้ล่ะ หลับแล้วนะครับ หลับแล้ว ตื่น ขึ้นมา ลิซ่า ตื่นดิ ตื่น ตื่น นะ มันรู้สึกเด้ครับเนี่ย หูมันกระดิก ครับ กล่อมให้หลับตัวหนึ่งแล้ว เป็นดีบ่ หลับอีหลีนะครับพี่น้อง มันหลับไปแล้ว ตัวนี้มันหลับไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ฟื้น เดี๋ยวมันก็ตื่น เพราะว่าแต่คนบายมันสิมันก็หลับเนาะ มันมักอ้อนนะตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวเถิก นี่ตัวเถิกตัวเดียว พู้น ตัวแม่พู้น ตัวหนึ่ง บ่อนนี้เท่าใด อีเฒ่านะครับ อันนี้อีเฒ่า ตัวแม่พู้น แม่มันหวงครับ แม่ตัวนี้มันหวง ก็บ่อยากไปลูบมันเท่าใด ว่าหามันแล่นใส่ครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ลิซ่าก็หลับแล้ว บ๊ายบายกัน ลิซ่าตื่นเร็ว ตื่น ตื่นขึ้นมา เออ นั่นเห็นบ่ครับ บอกมันตื่นมันก็ตื่นแล้ว เก่งแท้วะ จ้า อีแม่เฒ่านี่ เก่งจังเลยลูก ลูกเก่งจังเลย มันหมาน้อยเลย หนูเหมือนหมาน้อยเลยลูก ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มาหยอกงัวนะครับ เล่นกับงัวน้อย บรรยากาศครึ้มๆ